ร้านอาหารญี่ปุ่นแนวอิซากายะ อาหารหลากหลายพร้อมจิบเครื่องดื่มเย็นๆ คุชิคัตสึซอสเข้มข้น ซูชิซาซิมิดี บรรยากาศภายในร้านเหมือนได้กินที่ญี่ปุ่นแบบแท้ๆ วันนี้ต้องพามาชูที่ร้านกันโซคุชิคัตสึ Ebisu Shoten ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยสุขุมวิท 24/1 เลยนะ เขาเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีเมนูแทบจะครบทุกอย่าง บรรยากาศภายในร้านคือได้ความเป็นญี่ปุ่นแบบเต็มๆ และตอนนี้เขามีโปร Happy Hour จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เปิดร้านถึง6โมงเย็น เบียร์สด lemon sour highball ราคาแก้วละ 55 บาท ดื่มกันเลยยาวๆฉ่ำๆ เมนูอาหารก็เหมือนที่เราบอกไปต้นคลิปคือร้านเขามีทุกอย่างที่แทบจะเป็นอาหารญี่ปุ่นได้ อย่างตัวเนี้ยเป็นคุชิคัตสึเสียบไม้ ถ้าเรียกกันง่ายๆเลยก็คือของเสียบไม้ทอด เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสที่เต็มกระปุกแบบนี้ ที่ร้านเขาแนะนำให้จุ่มแค่ครั้งเดียวแล้วกินเลย ของทอดที่มีรสชาติที่หลากหลายมาเจอกับซอสที่เข้มข้นคือรสชาติดีอร่อย ส่วนตัวนี้เป็นเอบิสุซาชิมิ boat เป็นการรวมซาชิมิที่มากกว่า 7 อย่าง มีทั้งหมึกกุ้งเอบิหอยปีกนก แซลมอนชูโทโร่และปลาอีก 2 ชนิดอยากจะบอกว่าวัตถุดิบของเขาคือดีเลยสดใหม่ไม่คาว ใครชอบกินซาชิมิต้องห้ามพลาด และถ้าใครเป็นสายเนื้อเราแนะนำยำเนื้อยุเกะ เนื้อคือดีซอสหอมกินคู่กับไข่ดิบคือนัวๆตัวเนื้อคืออร่อยเลยไม่คาวไม่เหนียว ปรุงมาได้รสชาติดีกินแล้วเรารู้สึกสดชื่น กินเนื้อกันเยอะแล้วเราขอกินผักบ้าง ที่เราสั่งมาเป็นสลัดเต้าหู้ น้ำสลัดเป็นแบบญี่ปุ่นนะมีความหอมและเปรี้ยวนิดๆ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรามาร้านอาหารญี่ปุ่นทุกครั้งต้องสั่ง รสชาติอร่อยตัดเลี่ยนได้ดี ทาโกยากิเขาก็มากันแบบร้อนๆ ไส้คือไม่หนาตัวหมึกให้มาแบบเต็มลูก รสชาติหอมหวานแป้งนุ่มไส้กรุบกรอบ ส่วนจานนี้เป็นทงเปยากิน้องเป็นไข่เจียวโอซาก้าสไตล์ รสชาติคืออร่อยละมุนลิ้นเลย และอีกหนึ่งตัวเด็ดของร้านคือซูชิหน้าต่างๆ ที่ร้านคือรวบรวมมาหลากหลายหน้ามากและน่ากิน ขอชื่นชมเลยว่าวัตถุดิบเขาดีมาก ข้าวก็ช่วยชูรสวัตถุดิบอันนี้ดี และถ้ายังไม่จุใจเราแนะนำเป็นแซลมอน roll มากันคำใหญ่ไส้แน่นแซลมอนชิ้นโต Japanese omelette ก็หวานนุ่มละมุนลิ้น เราไม่ได้กินแบบอร่อยๆแบบนี้นานแล้ว ส่วนยากิโซบะของร้านนี้เส้นคือดีมาก ผัดและปรุงมาได้แบบหอมกลมกล่อมจานนี้คือเรา love เลย สุกี้ยากิหมูซุปก็เข้มข้น ในหม้อคือจัดเต็มหมูผักเต้าหู้คือแน่นไปหมด ซุปของเขาคืออร่อยเลยหอมนัว วันนี้ตั้งใจมากินอาหารพร้อมเครื่องดื่มเย็นๆนะจะขาดไก่คาราเกะและปีกไก่สูตรพิเศษของเขาได้ยังไง เป็นเมนูอร่อยๆง่ายๆที่กินคู่กับเครื่องดื่มแบบเพลินๆ ส่วนตัวเลยคือเราชอบร้านนี้มาก อาหารอร่อยมีหลากหลายแถมเครื่องดื่มเขายังราคาดี เหมาะมากกับการพาเพื่อนมานั่ง hang out กัน เวลาเปิดปิดร้านก็จึ้งมากเลยนะเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึงตี 5เลยนะ ใครไปเที่ยวไหนมาก็สามารถมาต่อที่ร้านนี้ได้เลย บอกพิกัดร้านดีๆกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากัน